สวัสดีค่ะ อีสานบ้านสาวเฉิมค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเบาดำครับ
<laughs> หลานสาวปิดโรงเรียนแล้ววันนี้สาวเฉิมกันเลยสิพาพี่น้องเนาะค่ะเมื่อนี้เนี่ยค่ะถือโอกาสมาในเมืองก็เลยว่าขี่ไปขี่มาเห็นตะป้ายเนาะค่ะหลายเทื่อแล้วล่ะพี่น้องสาวเฉิมก็เลยวันสิพาพี่น้องเนี่ยค่ะลองมาเนี่ยค่ะเพราะว่ายังไม่เคยพามาจากเทื่อนะคะศาลาแก้วกูค่ะเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะคะในจังหวัดหนองคายอยู่ในตัวอำเภอเมืองเลยนะคะตัวนี้ศาลาแก้วกูเป็นไอ้วัดที่ไอ้อย่างก็ละเธอมีมายาวนานแล้วเนาะเธอเนาะแต่ว่ายังไม่เคยพาพี่น้องมาจากเทื่อเดี๋ยวจะพาเขาไปชมน้ำกันค่ะ
ไปเบิ่งนาคานาคีครับ
เบิ่งแต่รูปลักษณ์คนน่ะพี่น้องมึงดูค่ะ
นี่เด้ครับนาคานาคีมาเถอะ
นี่นะคะนะคะนาคีกะเพิ่นกะสร้างแล้วแน่บ่แล้วแน่อันนี้ก็ยังบ่ทันได้แล้วกะเพราะมีผู้ใดสานต่อสิบ่หรือว่าเพิ่นจะเฮ็ดอยู่บ่เฮาก็บ่รู้เนาะอันนี้ก็หลายปีละไปเข้าไปชมข้างในเนาะค่ะ
ครับ
เอาแบบนี้
นี่ค่ะ <laughs> สวัสดีท่านผู้ชมแล้วบัดนี้โอดำเพิ่นหยอกหลานเพิ่นนะคะเข้ากันดีเนี่ยสองคนนี้ไปพี่น้องพาเข้าไปเบิ่งข้างในนะค่ะในตัวเมืองหนองคายเฮานี่ล่ะ
ร้อนมากเลย
เอ้ย
นี่ล่ะค่ะทางเข้าเนาะพี่น้องนี่ก็จะมียาสมุนไพรสมุนไพรนะคะ มื้อนี้เป็นวันธรรมดาป่ะเธอ
งานธรรมดา
กันบ่ได้มีคันแม่นว่ามีงานสำคัญอีหยังเนาะเพิ่นคนใจหลายค่ะแต่ว่านี่ก็เฮาก็มาเนี่ยบ่ได้มีในเรื่องวันอีหยังสิก็เลยพี่น้องก็เลยสิบ่หลายปานใดค่ะ ร้านค้าร้านขายก็หลายนะค่ะกับพี่น้องอยากได้อีหยังก็มาเข้ามาละนั่นได้ อืมมีชุดด้วยเห็นไหมน่ะสวย นี่ค่ะเฮาก็สิมีนะคะมีบัตรเข้าชมนะพี่น้องพวกพวกไอ้นั่นล่ะค่ะเนี่ย
เรื่องขนมปังปะ
ก็สิมีเด็กน้อยสิบบาทเนาะค่ะผู้ใหญ่สามบาท พี่น้องต่างชาติบ่สี่สิบบาทบ่เถิงหยังเนาะ ไปค่ะแล้วก็จะเข้าไป ข้างในเพิ่นมีอันขนมปังอยู่บ่ค่ะหรือว่าซื้ออยู่นี่เลย นี่ศาลาแก้วกูค่ะประตูทางเข้าเด้อพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นวัดที่น่าท่องเที่ยวอีกที่นึงเนาะค่ะเฮ็ดให้เด็กวัยรุ่นสมัยใหม่เนี่ยเขามาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของพระพุทธเจ้าค่ะ มีหมดนะคะเพราะว่าจะเป็นช่วงใดช่วงใดนี่คือจ้างงานเขามารอบแรกนี่เขาก็เลยเห็นเลยเนี่ยค่ะอันนี้หมาเห่าช้างสุภาษิตโบราณอันนี้นะคะหมาเห่าช้างมีความหมายให้อ่านนะคะว่าแปลว่าอีหยังหมาเห่าช้างเนาะค่ะนี่เขามาที่แรกอะพี่ล่ะอันนี้ทางพระอุโบสถไงเพิ่นนะคะคุณนะ
อ้อมไหนไหนก่อน
อืม
เอาไปนี่ก่อนบัก
ไปหาไปหางพี่ละก้อนเนี่ย หมาเห่าช้างคืออีหยังเนาะพี่น้องเนี่ยก็จะเห็นอยู่เนี่ยค่ะ อืมพาไปเบิ่งเนาะค่ะเมื่อนี้ก็ถือโอกาสซะพี่น้อง สาวเฉิมก็อยากมาเที่ยวพร้อมล่ะค่ะอยากมาเที่ยวอยากมาเบิ่ง อันนี้นี่ค่ะนี่เป็นรูปปั้นน้อยๆเล็กๆน้อยๆจังซี่นะค่ะอันนี้นาวีชีวิตที่มาของศาลาแก้วกู เนี่ยค่ะ นาวีชีวิตเนาะค่ะที่มาของศาลาแก้วกู ของจังหวัดหนองคายเนี่ยค่ะ
นี่ไงเดี๋ยวไม่ถูก
อืมรูปนี้ใหญ่เลยเนี่ยพี่น้องเบิ่งอันนี้รูปนี้แปลว่าหยังเนี่ยเธออ่านให้ฟังได้เธอ
เทวปานีคือพระ หูกินจัน
พระราหูกินจันทร์เนาะค่ะ
กบกินเดือน กบกินเดือน
นี่ค่ะ อืม รูปปั้นเนาะค่ะที่เก่าแก่พี่น้อง เบิ่งดูค่ะ นะเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะค่ะพุ่นนะ นี่ สวนอีหยังเพิ่นก็จัดงามร่มรื่นดีเด้อค่ะพี่น้องที่ไปที่มากะอะไรหลายท่านก็อาจจะเคยมาแล้วเนาะแต่ว่ากับบางท่านก็อาจจะยังบ่เคยจังซี่สำหรับก็ขอเชิญชวนนะคะมาเที่ยวในจังหวัดหนองคายนะคะ พุ่นน่ะ อืมในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นประวัติของพระพุทธเจ้าเนาะค่ะแล้วจะเสริมจะพาไปเบิ่งนะคะเพิ่นมีประวัติพระพุทธเจ้า อืม
โอ้นี่นี่ ได้ออกทีวีป่ะเธอ
อันนี้ยิ่งใหญ่เนี่ยเธอ
อันคือยังอันเดี๋ยวเดี๋ยวคือยัง
พุ่นน่ะ เดี๋ยวพาเข้าไปเบิ่งทางนั้นเนาะค่ะไปเบิ่งหน้าเพิ่น นี่ค่ะพี่น้องมึงดูค่ะ รูปปั้นความสูงนี่สุดสุดเลยเนาะเธอเนาะสูงสูงเด้อค่ะเบิ่งสุดท้ายจังซี่เห็นเบิ่ง พุ่นน่ะ สูงคัก เดี๋ยวพาไปอ่านเพิ่นจะมีป้ายแล้วก็มีอัน ให้อ่านหมดเด้อค่ะว่าปางนี่หรือว่ารูปปั้นนี่หรือว่าอิหยังเสียเป็นเกี่ยวกับอิหยังเสียค่ะมีหมดเนาะเธอเนาะ
อืมงาม
ไปไปทีละโซนอ้อมไปพุ่นก่อนมาละเธอ
อ้อมไปที่กันได้คืออะไร
ไปค่ะ ไปเบิ่งเนาะค่ะเดี๋ยวจะเสริมหาอ่านเล็กๆน้อยๆจังซี่เพิ่นก็สิปั้นไว้หมดนะค่ะ อืม อันนี้ก็เทวาลัยปางนี่คือพระกามเทพเป็นเทพที่มีนาที่ให้ความสมหวังสาธุพี่น้อง ให้พี่น้องสมหวังเด้อค่ะขอพรเอาจากพระเทพไอ้นี่จากพระเกกามเทพเนาะค่ะเทพที่ให้ความสมหวังกับเฮาเนาะค่ะขอพรเอาเด้อค่ะ ไปไปเบิ่งทายยาวๆลำๆไปจังซี่โลดหน่อยเนาะเธอเนาะ
แม่นเธอ
สิได้พาพี่น้องสมส่วนไปนำกันเพิ่นงามดี เก่าแก่อยู่เด้อค่ะนี่นะ เนี่ยนี่ก็เป็นรูปปั้นโอ้ นี่เด้อค่ะฐานเต็มๆเพิ่นเนาะ
จักสั้น
เจ็ดหัว
สอง เจ็ด เจ็ดชั้น
เจ็ดสั้นละเจ็ดหัวเจ็ดเศียรบ่คนเอิ้น
เจ็ดหัวเจ็ดเสียน แม่นเธอ
อืม นี่ฮะนี่อันนี้อะไรเนี่ยดูสิเนี่ย นี่ค่ะก็เป็นอีกอันนึงเนาะค่ะเนี่ย อันนี้ก็จะเป็น
อึ่งเผา
ให้อ่านเป็นภาษาอีสาน
อึ่งเผา
นี่เมนซื้ออึ้งเผาความเว้าขาโตเนาะค่ะเนี่ย
คาโต เพราะว่ากินข้าวโต
อึ้งเผา เว้าขาโตเนาะค่ะมันจะมีความหมายให้อ่านน่าสนใจพี่น้องหลากหลายค่ะหลากหลายที่ว่าเราต้องมาศึกษาหรือว่ามาค้นพบที่จะมาเบิ่งอ๋อเบิ่งสิ่งมหัศจรรย์ด้วยนะคะพี่น้องเบิ่งเห็นบ่ค่ะ อืม โอ
หลังใหญ่เลย้เดินดีๆหน่อยมาแล้วมาแล้ว
ลูก หางบักใหญ่เนาะ
พยายามคานเถอะมาแล้วบินลงมาแล้ว
หลังพึ่งค่ะพุ่นน่ะ สาธุขอให้นั่นเนาะเธอเนาะ ค่ะพุ่นน่ะฐานเพิ่นไปอ่านป้ายให้เธอหน่อยนึง เทวาลัยปางนี้คือ ปางเมื่อพระศาสดาเสด็จจำพรรษาใน ดาวดึงส์ อืม นี่พระพุทธเจ้าอันนี้ก็เลย ปางนี่คือพระอินทร์พระพรหมพระยม พระยมกาลบ่ค่ะนี่ค่ะ อืมคุณนะค่ะมีหมด ไปพี่น้องไปเบิ่งน้ำกันค่ะ อันนี้อย่างเธอ
นี่เจ้าชายสิทธัตถะ
หืม
เจ้าชายสิทธัตถะกำลังจะไปบวช
บ่ อ๋ออันนี้เนาะภาษาของนี่เนาะเธอเนาะ
แม่นเจ้าชายนี่นี่จะเป็นอันนี้จะเป็น
เจ้าชายสิทธัตถะ ได้เสด็จหนี ทิ้งราชสมบัติ
ไปบวชเป็นพระพุทธเจ้า
เวียงจัง เวียงจันทน์ถึงแม้น้ำ อืม
แล้วไปบวชเป็นพระพุทธเจ้า
เพิ่นกำลังสิสละไอ
อะไร
ราชสมบัติค่ะ
แล้วก็เอา
ทีนี้ไปบวชเนาะ สิไปบวช
เนี่ยบวชแล้วกันนี้เนี่ยอดเขา
มาเอาไปเบิ้งมันนี่พี่น้อง นี่แหละค่ะเห็นบ่พี่น้องนะค่ะพอเพิ่นนั่นนะเพิ่นก็ลงมาเนาะค่ะมาเป็น เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะเนาะค่ะได้มาศึกษาในสำนักงานของพระดาบสทั้งสองนะครับนี่ล่ะ ก็สิอดข้าวอดน้ำนั่นแหละเนาะเธอเนาะ
แม่น
ร่างกายกับผมผอม อืม นี่ค่ะเพิ่น มีไปเมิดเด้อค่ะพี่น้องเพิ่นก็ซอยอันนั้น นี่ค่ะ
เดินต่อ
อยากให้มาท่องเที่ยวค่ะมีหลายๆอย่างพาลูกพาหลานมาศึกษาวัฒนธรรม
อันนี้เดินดูเยอะไหมเดินทั่วไหม
เนาะ
ไม่ไม่ทั่วเด้คุณครูพาเดินแค่
อืมค่ะเสร็จสิ้นแล้วเพิ่นก็มาเนาะค่ะขอพรจากพระฤาษีเอ้ยพระฤาษีมาเนาะค่ะ นี่แล้วก็สิมีอันนี้ก็คือ เทวาลัยปางนี่นะค่ะคือ ในราตรีวันเพ็ญเดือนหกก่อนตรัสรู้หลังจากอ๋อคล้ายๆว่าเพิ่นมีเนาะค่ะไอ้ เอิ้นว่าอิหยังกันล่ะพี่น้องเนี่ยมีมารที่ว่าจะมาให้เพิ่นตรัสรู้บ่ได้อิหยังสิค่ะมายั่วมาหยังกลายเป็นเป็นผู้หญิงสิค่ะ นะก็สิประมาณนี้แหละเนาะ
เรื่องแบบนี้ได้
อืมมีหมดเนี่ยค่ะ หลังจากนั้นอีหยังเนี่ยเธอ อืม เฟย่าต้องศึกษานะต้องอ่านด้วยนะศึกษาความเป็นมาของพระพุทธเจ้าในศาสนาของบ้านเราเด้อ เล็กๆน้อยๆพอมีความรู้ไว้ก็ได้
ไปเดินต่อไม่ต้องบ่มบอก
อืม ลองดูพี่น้องคุณนะคะ เทวดาปางนี้หนึ่งในปัญ เทวาแห่ง อืม โอ้องค์ใหญ่เขายังไม่ได้ทายดินะเธอทางหลังนี่เพิ่นจะมีโอ้พี่น้องกว้างนะคะในพื้นที่ที่กว้างพุ่นนะ ลองดูค่ะ เทวาลัยปางนี้หนึ่งในเป็นแห่งอ๋ออันเดียวกันนะเนี่ย อืมเพิ่นจะจัดเป็นโซนอยู่อันนี้ตอนยังเนี่ยเธอ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงโปรดพระแม่พิมพา ยโสธาราอ๋อแม่เพิ่นเนาะ
แม่เพิ่น มาปลูก
แม่เพิ่น มาหาแม่ มาโปรดแม่ อันนี้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าโปรด อันนั้นอีหยังนะเธอ อืม บรรยากาศเนี่ยเนาะกะสีสุดหัวมันบ่เธอทีเพิ่น อันนี้หัก อันนี้หัก อืม เทวาลัยปางนี้ศาสดาทรงโปรดองคุลิมานโจรโอ้นี่พี่น้ององคุลิมานค่ะ นี่ องคุลิมาน โปรดองคุลิมาน อืม อันนี้ก็เป็นอีก เทวาลัยปางนี้คือ สิโหและสังทองแม่นบ่เธอ
อืม
ซึ่งกำลัง คุ้มครองป้องกันสิโหและสังทองสันเป็นว่า อืมพี่น้องเบิ่งเด้อค่ะ ไปค่ะสเสริมก็เคยได้มีโอกาสมาอยู่ดอกแต่ว่าบ่ได้มาโดนก็เลยอยากเห็นว่าซุมื้อนี้เพิ่นอยู่จั่งใดเนาะค่ะเฮ็ดไอ้เนี่ยก็คือเก่าแต่ว่าความงดงามขึ้นก็คือต้นไม้เนาะเธอเนาะต้นไม้ต้นหยังก็งดงามขึ้นรูปเป่ารูปปั้นกับความเก่าแก่ก็ยิ่งมีความดูขลังขึ้นเนาะค่ะสเสริมว่า ก็
อืมนี่ไง
อืมงูใหญ่พุ่นพี่น้องงูใหญ่พุ่นนะค่ะ นี่พี่น้องพุ่นนะมันก็สิเฮ็ดเป็นลานเนาะค่ะแต่รูปปั้นเนี่ยประวัติของพระพุทธเจ้าได้แท้จริงนะเข้าไปเบิ่งในนี่เลยเนี่ยเธอเข้าไปตั้งแต่ตอนเริ่มต้นก็จะเห็น สัจจะไอ้สัจธรรมของมนุษย์นี่ค่ะอยู่ในนี่เลยเนี่ยไปบ่ล่ะเธอมาสิพาไปจากเบิด
อุ้ย
นี่ให้อาหารปลาไง
นี่ต้องมา
แล้วค่อยมาให้ไง
อืม บ่ได้มาใส่อันนั้นเนาะเนี่ยมา
ให้อาหารปลาก่อนไหมไปดูหนูเห็นหนูได้เห็นปลาใหญ่ไหม
เนี่ยเธอมา
มาเข้าอุโมงค์
เข้าอุโมงค์เลยไปพี่น้องสิพาเข้าเมืองกายนครค่ะไปมาเธอมาเร็ว หลอดเข้ามาเฮาก็จะเจอนี่เนาะค่ะ เอิ้นว่า มดลูกเนาะเธอเนาะ
แม่นเถอะ
นี่ค่ะ ก่อนเฮาจะเกิดเฮาก็มาอยู่ในมดลูกก่อนเนาะพี่น้องเฮาต้องอ้อมไปพี่ไปเนี่ยค่ะ
มันแม่นไหมเถอะ
แม่น
เออแม่น
อ้อมมาพี่เนาะค่ะก็จะเป็นเนี่ยค่ะมีกรรมเป็นเด็ก
มันเป็นเด็กน้อย ไร้เดียงสา
ไร้เดียงสาแล้วค่ะออกจากมดลูกมาก็จะเป็นเด็กเนาะค่ะ
นี่ไงออกจากเด็กมาแล้ว
อืมออกจากเด็กมาแล้วก็จะเป็นเนาะค่ะเนี่ย
มีกรรมเป็นหนุ่มเป็นสาว
มีกรรมเป็นหนุ่มเป็นสาวมัวแต่เพลิดเพลินไม่เห็นแสงธรรม
มีกลุ่มเกียน
ไม่กลมเกลียน
แล้วก็
เสร็จปุ๊บก็กำลังมักกันเนาะค่ะ
แต่งงาน นี่ไง เด็กๆแล้วก็มาเติบโตใช่ไหม เติบโตแล้วก็มาแต่งงาน
มักกันละกะมีกรรมรักกันจึงได้มัวเมาแต่งงานกันเลยไม่เห็นแสงทองแสงธรรมชีวิตจึงต้องหมุน ไป แต่งงานเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่งงานแล้วยังบ่พอได้บัดนี้พี่น้อง อืมเห็นบ่ค่ะ อันนี้มีกรรมต่ออีกบัดนี้ค่ะแต่งงานเสร็จแล้วเนาะค่ะมีกรรมตีกันพ่อผัวเมียมีเมียน้อยมีเมียหลวงศาสตร์
มีเมียน้อย
อันนั้นอีหยังขนาดเธอข้างหลังมองไม่ค่อยเห็น
ชีวิตจริง
นี่ค่ะนั่นแหละ
มีปัญหา
มีปัญหากันครอบครัวมีเมียใหญ่เมียหลวงเมียน้อยเนาะค่ะหลังจากแต่งงาน จนแก่ได้มาอยู่จังสิก็สิแบบพุ่นล่ะพี่น้องบัดเนี่ย เฒ่าแก่มาก็มีกรรมเป็นคน ถูกผัวและเมีย ทั้งผัวและเมียก็เฒ่าพอลูกไม่เลี้ยงเนาะค่ะจึงนั่งไอ้อนิจจังตามกรรมตามเวรไปพี่น้อง
แต่เราเพื่อ
ลูกเต้าก็บ่เลี้ยงค่ะ นี่ล่ะสุดท้ายก็ได้เป็นเฒ่าอยู่บ้านเนาะค่ะ นี่ สุดท้ายของแต่ละท่านแต่ละคนเนาะค่ะวันนี้ผู้ใดหลีกพ้นไปได้ก็คือเนี่ยล่ะพี่น้อง ตายแล้วอะไรไปบ่ได้สิ่งที่ได้ก็คือแค่นี้เนาะค่ะ
เออ
คือ สิ่งที่ดีสิ่งที่สุดในที่สุด เชิงตะกอน กองฟอนแห่งนี้ซึ่งเป็นที่สิ้นสุดของมนุษย์แห่งภัยลาภยศสรรเสริญสุขและ จะต้องพลัดพรากจากของรักนี่ค่ะสุดท้ายก็บ่มีผู้ใดเอาอีหยังไปได้เนาะค่ะสุดท้ายทุกคนร่ำรวยหรือจนก็สิได้อันนี้คือกันเนี่ยพี่น้อง
ในที่สุด มีคน
นี่ล่ะค่ะ ที่เหลือไว้ก็มีแต่คุณงามความดีเนาะค่ะเนี่ย นี่ล่ะพาพี่น้องมาเบิ่งสัจธรรมของเพิ่นก็เฮ็ดให้เด็กน้อยพอได้เด็กน้อยแต่ว่าสะเสริมนี่ยังอันนี้อยู่เนี่ยค่ะสะเสริมยังบ่เคยเห็นมดลูก เบิ่งก่อนเบิ่งใหม่ก่อนค่ะเพิ่นว่ามดลูกซั่นนี่
มันอยู่ร่มมันอยู่ร่ม
ไปค่ะออกไปไปเบิ่งอีกเนาะค่ะ
ออกจากฝั่งนิดนึง
อืม เพิ่นก็สอนกันไปนำให้เพิ่นสอนกันเล็กๆน้อยๆค่ะพอได้ซึมซับโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย
เขาเรียนแบบ
เจ้าอ้วนยังไม่ได้ปิดเทอมค่ะ
เนี่ยเขาเรียนแบบมาเมื่อไหร่
เดี๋ยวเราค่อยมานั้นเอาเหรียญบาทมา ใส่บาทเด้ อือหือ รูปปั้นเนาะเทวรักษ์เด้ออันนั้นบ่แม่นพระเจ้าองค์ตื้อบ่เธอเป็นหยัง
มันไม่โอเค
แม่นบ่หรือพระสังกัจจายเด้
อ๋อ
ฉันก็บ่รู้เด้ นี่เบิ่งก่อนค่ะไปนี่ก่อนเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งป่าไง
คือปลายักษ์
ไปเลี้ยงป่าค่ะ
กลัวบอกว่ายิงช้อนนี่
อยากเห็นอยากเห็นอ่ะ
เจอไหม
อยากเจอ
อืม
ไม่ใช่ถล่มพวกนี้ได้เลยอ่ะ
อันนี้นี่นี่เดี๋ยวหนูก็ได้เรียนนี่นี่นี่
พุ่นน่ะ เห็นไหม
นี่
เทวรักษ์ปางนี้คือหนุมาน
อันนี้อะไร หนุมานนี่นี่นี่แหละหนุมาน
หนุมานนี่ทหาร อืมเบิ่งปางนะพุ่นน่ะ
หนุมานนี่หนุมานหนึ่งอันนี้ก็หนุมานเหมือนกัน
เอาแต่ว่ามีสีแข็ง แต่ว่านี่หนูเคยเห็นนะ
อันนี้หนุมานอันนี้จะเป็นไอ้
อนุบาลช้าง
ไม่อันนี้จะเป็นไอ้
อ่านเบิ่งดูล่ะกลมเบิ่งดู
พระศิวะ
พระศิวะเป็นบ้า อืมนี่นะพุ่นน่ะ ดูพี่น้อง เบิ่งองค์นี่ค่ะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะอืม ให้ไปพี่น้องได้รับชมน้ำกันซะดีเนี่ยค่ะเสริมกันเลยอยากให้พี่น้องเบิ่งรอบสวนนี่แหละพุ่นน่ะ พระอุโบสถใหญ่เพิ่นเด้อค่ะพุ่นศาลาแก้วกูเห็นบ่ขาวขาวอยู่พุ่น โอ้ มึงดูเถอะพุ่นน่ะ
ใหญ่
อืม อืม เนาะพุ่นน่ะ พามาเบิ่งค่ะสาวเฉิ่มก็พาอยากมาพร้อมนั่นแหละพุ่นน่ะเข้าไปเบิ่งป่าบ่เถอะพุ่นน่ะป่าอยู่เทิงพุ่นล่ะ ไปไปเบิ่งป่าก็มาเนี่ยค่ะ เจ้านกน้อย เบิ่งค่ะกำลังให้นายหูดำพุ่นให้นายหูดำเพิ่นไป เพิ่นก็จะบ่มีเจ้าหน้าที่นะคะเฮาก็ไปเอาขนมปังแล้วก็หยอดตู้บริจาคไว้ให้เพิ่นเอาค่ะ นั่นแหละ ป่าใหญ่เพิ่นก็เลี้ยงปลาไว้ป่าที่จริงจะมีสามสระพุ่นเด้ค่ะแต่ก่อน อ๋อจะมีอยู่เทิงพุ่นอีกค่ะลืม บ่ได้มาโดนน่ะแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดดีเนี่ยค่ะ เนี่ยเพิ่นก็บูรณะให้มีศาลากลางน้ำเนาะค่ะเอามาให้อาหารปลา อันนั้นก็จะเป็นศาลาเก่าแก่ก็จะประมาณนี้ อืมปลาส่วนหลายเพิ่นมาอยู่นี่พุ่นน่ะพี่น้องเห็นบ่ค่ะ เพิ่นสิห่ม เป็นปลาใหญ่ก็จะเป็นปลาพวกปลาบึกเด้อค่ะ ให้อาหารปลาเบิ่งเด้อค่ะ มาละมาละโอ้ โอ้เหลวเด้
โอ้
โอ้
อืม
โอ้พุ่นน่ะพี่น้องเห็นบ่ค่ะ เฮ้ยอย่าเฮ็ดแผ่นใหญ่หลายตะเถอะเธอจะได้เห็นหลายๆเฮ็ดมนๆก่อนค่อยเอาลง
เห็นไหม
พุ่นน่ะพี่น้องมึงดูค่ะ
โอ้โหตัวใหญ่ไหม นี่ว่ะ
อืม
อืมอืม
อืม พุ่นน่ะพี่น้อง
อืมตัวใหญ่ไหม
อืมมาละบัดนี้มาละปลานั่นก็ใหญ่เด้อเถอะ
เอาปากวะ
ปลาอิหยังก็ล่ะ ปลากิระมิดบ่เพิ่นเอิ้นน่ะ
เนื้อเม็ดวะ
กิระเม็ดหรือหยังก็ อืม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 
อืมตัวใหญ่เลย
ปีนี้น้ำถือว่าน้ำใสสะอาดดีเนาะ อ๋อพี่น้องมึงดูค่ะ
โอ้โหนี่ตัวใหญ่เลยปะไหน โอ้
ให้อาหารปลาก่อนค่ะ ให้หลายๆถัง
มันเยอะนี่หรอ
เออเออเออ
ฉีกแยกกันเขาก็ได้กินเยอะ อย่าไปชิ้นใหญ่
ประมาณนั้นตัวใหญ่ประมาณนั้น
ชิ้นใหญ่ ซุมื้อนี้เพิ่นคือบ่ให้หัวอาหารบ่แม่นน้ำเขียวบ่เนาะเธอ
อืม
หัวอาหารแพงว่ะ
ว่าน่าจะเขียว
บ่ แต่ก่อนนะเฮาให้หัวอาหารมันจะมาแบบฟวาบเพราะว่าหัวอาหารมันฟูเฮาเฮาเอาได้ลงเทื่อละหลายเม็ดเนาะ
แล้วนี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
พูดน่ะมาแล้วเห็นบ่
เยี่ยมเลยมาแล้วมาแล้ว
นี่บ่เอาไว้เลยเอาไว้ห่มๆนี้
โอ้โหมาแล้วเห็นไหมเห็นไหม้
โอ
เห็นไหมเห็นไหมมาแล้วมาแล้ว
อุ้ยกินเก่งจังเลย
อืม เอาลงไปเลยพุ่นน่ะ อ๋อ อืม
กินเราได้เลยเนี่ยตัวใหญ่
โยนเฟย่าลงไปนี่ถือกินเลย
ขาหายเลยนั่นน่ะ โอ้โห ตัวใหญ่
อีกหน่อยตัวอยู่ปลาไออยู่สาเราก็จะประมาณนี้แหละ ถ้าเราเลี้ยงเขาดีๆเขาก็โตใหญ่
ไอ้คนนึงไง
อยู่ตรงนี้นะ
อืม ไปค่ะให้อาหารป่าจากเบิดกันนะคะ สนุกไหมเฟีย
สนุกค่ะ หมดไปแล้วคนหนึ่ง
โอ้นี่นี่ดูปลาคาร์ฟดูปลาคาร์ฟสีสวย
โอ้
เร็วเร็วมาเร็ว
ตะภาพน้ำบ่เหอเพิ่นเอิ้นน่ะ
ภาพน้ำ
พี่น้องตัวใหญ่ใหญ่พุ่นน่ะเห็นบ่ใครเห็นแต่หัว
ปลาครับเหรอ
อันนี้เห็นแต่หัวพี่น้อง
นี่ไงแล้วมากินแล้ว
เธอเอาไว้เหิงโคกด้วยเธอเอามาไว้เหิงโคก มาแล้วมาแล้ว น่ะน่ะเห็นบ่เธอขึ้นมาไว้สิเออเนี่ยยังเอาลงไปอยู่เอาขึ้นมาไว้ถึงๆที่เออ มันเพิ่นจะขึ้นมาบ่เอาไว้หลายๆ
เนี่ยตัวใหญ่ไหม
อืม
เอาเอาขึ้นเอาให้มันเห็นหน่อยเอาให้ปลาก่อนปลา
เด่นเด่นบ่โอ้ ใหญ่เนาะเธอเนาะ
คือ
บ่เคยเห็นจักเทื่อเดะซิน่ะ
สภาพน้ำอะไรอย่างเงี้ย
อืม
โอ้
น้องมึงครับพุ่นน่ะ บ่เธอยังเอาลงไปอยู่ที่เป้าขึ้นมาจังว่าซั่น
มันขึ้นมาได้
ขึ้นได้เพิ่นยังสิขึ้นบ่ได้ เพิ่นขึ้นเพิ่นเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำอยู่เดะล่ะ บ่พุ่นน่ะ อืม พี่น้องมันกินอยู่ค่ะ โอ้ ปากน้อยๆนึงนี่เนาะ
หมูหน่อยแล้ว
บ่อันนั้นดังบ่วะ
ดังวุ้น อืม
โอ้หยังก็ใหญ่แต่เถอะ
นี่
อืมเนาะ ค่ะคลิปนี้เนาะค่ะจะเสริมกับไอ้พาพี่น้องเนาะค่ะมาชมเนาะค่ะวัดศาลาแก้วกูเนาะเธอเนาะ
แพง
ก็เป็นแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์พระพุทธศาสนาเฮาอีกอีกที่หนึ่งเนาะค่ะสำหรับพี่น้องที่อยากพาลูกพาหลานมาหรือว่าพี่น้องที่เคยมาแล้วก็ก็ตามเนาะค่ะกับไอ้นั่นล่ะค่ะมาชมมาหยังแล้วก็มาหาความรู้ได้เนาะค่ะตรงวัดศาลาแก้วกูนี่เนาะค่ะ คลิปนี้ก็สิขอไว้ส่ำนี้แหละเด้อค่ะพาหลานมาเบิ่งมาซึมซับวัฒนธรรมอีสานตื่นตาตื่นใจไหม <laughs> ได้ความรู้บ้างไหมนี่
ได้เยอะเลย
<laughs> ได้เยอะเลยจังค่ะจังใดก็ขอฝากเป็นกำลังใจให้นำเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะสวัสดีค่ะ
บ้าวดำสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs>